บอลขอตึงๆบอล
เออ
วันนี้พวกมันเล่นเก่งกันจังวะ
เทพเจ้า
เทพเจ้าไงปื้ดเดียวล่วงลอย
เก่งมาจากไหนมึงยิงก่อนมันสวนมึงแตกหมดแหละกูบอกเลย
เพราะเก่งๆไม่ทำคลิปลงให้กูดูหน่อยวะเหมือนนั่นน่ะทำคลิปลงกูรู้เลยเก่งจริง
ไอ้สัส อืม เก่งก็เปล่า
เก่งไปล่ะ ปืดปืดอ่ะ
อ่าเก่งดิ โชว์ด้วย คนมีของมันต้องโชว์ เก็บไว้ใช้คนเดียวมันน่าเสียดาย
บอล บอลมีคน บอลมีคน
อยู่ไหนมาดิ
ข้างบนบนบนบอล มึงไม่ฟังเสียงเลยเหรอวะเล่นอ่ะ
กูได้ยินอยู่
บน
จุดมึงอะไรปะ
บนนี้ ศพกู ขึ้นไปนี่ ตรงนี้มุมนี้ ปั๊มยาก่อนไม่ต้องรีบ จบได้ ครับ ปไม่ด่าเลยบอลโง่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 เร็ว
มึง
เร็ว
เออไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูปิดไมค์ไว้
เอามึงปิดทำเหี้ยเลย
กูปิดไมค์ในเกมไว้
แล้วมึงปิดทำไม
เอ้า ก็กูไม่เปิดเลย
แล้วมึงไม่เปิดทำไมมึงไม่เปิดมึงต้องเปิด
เปิดอีก
แล้วมึงจะปิดทำไมเกมนี้เกมนี้ใครเขาปิดไมค์กัน
เสียเวลา
แล้วมึงจะปิดทำไมบอล
มีแต่เด็กกระโปรงขี้เกียจฟัง
อ๋อมึงไอ้เชี่ยมึงเทนทีฟเหรอแค่เด็กด่านี่มึงรับไม่ได้เหรอ มึงกระจอกแท้วะฮะ มึงก็ด่ามันกลับดิวะเออ
กูไม่รับ กูขี้เกียจไปนั่งด่ากับเด็กอะ
เออมันต้องด่าดิวะมันเราต้องปากแซบเว้ยเราต้องด่ามันคืนมันด่าเราเราต้องด่ามันคืน
กู กูขี้เกียจนั่งด่ากับเด็กอะมันยาวอะไร
เออด่ามันเลยมันไม่ยาวหรอกเราเอาสนุกไว้ก่อน เราเน้นด่าไว้เข้าใจปะ มึงเข้าใจไหมเนี่ยไอ้บอล
ไอ้เหี้ย เกิน
มึงต้องเปิดไมค์นะไอ้สัตว์ รู้เปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิด
ถ้ามึงไม่เปิดนะกูโพสต์ลงกลุ่มให้คนด่ามึงอะ ปิด
เพื่อ
ปิดมึงปิดความคิดเห็นมึงด้วยให้มึงเม้นไม่ได้ ใครด่าไอ้บอลถูกใจให้เลยหนึ่งร้อยเอ็ม
โอ้โห
ว่าคำด่า
ร้อยเอ็ม
คำด่า คำด่าน่าจะเยอะอะคำชมแบบเพียบอะ
กูบอกเลยว่าไอ้พวกเด็กเซิร์ฟเฮียดีหิวตังค์ด้วย
เออ
ไอ้เหี้ยร้อยเอ็มร้อยแปดสิบบาทเอง
เอา
ไอ้ร้อยเจ็ดสิบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถึงละร้อยแปดสิบ
แล้วมึงคิดว่ามันจะไม่ด่าเหรอไอสัตว์
ได้ไอ้สิบบาทถึงด่าเลย
ใครด่าบอลหนึ่งคำให้หนึ่งเอ็ม ด่าสิบสิบคำให้สิบเอ็ดเอ็ม เบิ้ลเบิ้ล
ไอ้เหี้ยนี่แหละไม่บาทเลยยังบาทเลย ชีวิตมันมีค่าแค่นี้จริงๆใช่ไหม
ชีวิตมึงไง
เมืองนี้มันจะตรงนี้ไม่มีคนเหรอวะ เอื้อเอื้อเอื้อ
ปะบอลปะอย่าอย่าไร้สาระบอลปะ
เออไรสาระ
หมอบมาละอย่าไร้สาระปะ
วงแดกตูด
เร็วบอล
กูวิ่งเนี่ยด้านล่างมีคนปะ เดี๋ยวนี้แค่แบบมันยังไม่เปลี่ยนเลยแต่นานๆแบบเปลี่ยนทีเมื่อก่อนแม่งเปลี่ยนสัปดาห์ละแมป
ก็มันเอาเหี้ยอะไรที่ไหนไอเดฟหัวหวยมันไม่สนใจอะไรแล้วไอคนอวยก็อวยดิ
แค่แมป แค่แมปมันยังขี้เกียจเปลี่ยนอย่างคิดดูแล้วกัน กูก็ไม่รู้จะเอาเอาข้อไหนมาเข้าข้างมันแล้วไอ้สัตว์
กูไม่เคยเข้าข้างแล้วกูก็ด่ามันมาแต่ไหนแต่ไรละ
เกม แมปมึงยังขี้เกียจเปลี่ยนนะไอ้เหี้ยยากมั้งไอ้สัตว์เปลี่ยนแมป ไปไปอันดับเดียว ด้านล่าง
เฮ้ยสวยวะ
ฮะ
สวยวะ
ดาบอ่ะ
ตัวกูเนี่ย
ชุดนี้เหรอ มัน season pass ปะถ้ากูจำไม่ผิด
เร็วหวาน
เฮ้ย
เขาวงแว่งเลยปะ
ไม่มีอันดับอ่ะอันดับหลอกอ่ะ
อืมไม่มีไม่มีส้นตีนอะไร
เออจบละ
จะมีคลิปไหนที่เราไม่ด่าเด็กกันบ้างวะเราเล่นอะไรแล้วก็ด่าเรา
ไม่มี ไม่ได้เฮียอะไรแต่เดือนนี้เราไม่เจอเราเจอโปรแม่งเกือบทุกทุกตา มีแค่ช่วงนี้ที่คนเล่นน้อยแล้วโปรไม่ค่อยมีอ่ะ นอกนั้นโปรตรึม
อ้าว สายชาร์จกูเฉยเลย
ให้กูตรึงจัดเลย
โอ้อันดับตรงเราเหรอ ไม่ใช่
ให้แอดดับหลอกตรงนู้นฝั่งนู้นเลยไม่ใช่ฝั่งเรา
กูว่าตรงว่าตรงเรา
ตรงเราอ่ะ
เออ
แต่ตรงเรามันออกมาก่อนที่เราวิ่งออกมาเมื่อกี้แล้วนะ
มึงจะเถียงกูดิบอลเนี่ยมึงดูเครื่องบินหน่อยดิมึงดูทิศทางดิ
เอ้ย ไม่มาที่เราอ่ะ
มึงเห็นเครื่องบินไหม โอ้โหวิ่งกลับไปเก็บก่อน มึงดูคนหน่อยดิอยู่นั่นแหละ
ไม่มัน drop ตรงนู้นไอ้เหี้ยมึงอะมั่ว
<laughs> มึงเห็นเครื่องบินไหมบอลมันโฉบมาเนี่ย
ไม่เห็นกูเห็นมันลงหลุม
อ๋อเหรอทำไมมันทิ้งนั่นวะมันมาผิดไง
กูก็ กูก็
สายการบินนี้มันโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
มันอาจจะ มันอาจจะ drop เพิ่มอีกลำก็ได้
ไอ้สัตว์ขี่เขาแล้วมึงดูที่เครื่องบินจะหายไปไหนบอล
พอชนขอบแบบมันก็หายไปอะ
เฮ้ยยังไม่หายดูก่อนดูก่อนดูก่อนนะ
วาวไปแล้ว
เอ้า
ไอ้เฮียวาว
ไอ้สัตว์ เครื่องบินวะครับ
มึงยังไม่ถึงขอบแบบเลยนะ
ทำไมมันไม่ทำเฮลิคอปเตอร์วะปอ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 
มึงไปอะ
เนี่ย
โอ้ยให้มันลงมาดูเซิร์ฟก่อน ให้มันลงมาดูเกมก่อนไอ้สัสเอ้ย ที่เรายังเล่นเกมนี้อยู่เพราะว่ากูไปเล่นเซิร์ฟอื่นไม่ได้กูขี้เกียจความฟาร์ม
เซิร์ฟนี้มันไม่ต้องลงทุนไง
เออมาถึงกูเล่นได้เลย
กูไม่ได้รักเกมนี้นะแต่เกมนี้มันเกมนี้มันไม่ต้องเติมไง
เออ
เออ
ไม่ต้องเติมแล้วก็ไม่ต้องนั่งฟาร์มเสียเวลา
แล้วกูกูก็ไถของมันได้ไงเออนั่นแหละคือข้อดี ไปเซิร์ฟอื่นกูไถของมันไม่ได้ไงบอล
มันไม่ให้
แหม ไปฆ่าผีให้หมดดิ
โอ๊ย
เราเดินฟาร์มเลยเฮียชิวๆวะ
forward เดี๋ยวเก็บ forward แล้ว
ไอ้พวกยิงอย่างเงี้ยพวกยิงแบบนี้นะ
ช่วงนี้ไม่กล้า แบบ ไม่กล้า ไม่ที่
บอลโกงว่ะมีอาวุธอ่ะ เป็นโหดบอลเป็นโหด
อืม ได้ คือหมดแล้วใส่บอล
บอลขึ้นเนินนี้เลย
แต่ไม่เอา ไปไม่เอาเหมือนเมื่อกี้นะที่มันสวนกูมาสามเม็ดกลับตายเลย
อ๋อเดี๋ยวมันก็สวนมึงเหมือนเดิมเลย
ไอ้เหี้ยมันเดียว กูเห็นมันอยู่ตัว
เฮ้ยซิกดาบมาครับบอล
เอาไอ้เหี้ยตัวเดิมเลยมึงเห็นไหมมันยิงไม่เยอะ
เฮ้ยซิกดาบ
มันยิงไม่เยอะ <laughs> แต่มันเข้าทุกเม็ด
โหจริงๆเลยนะตัวแค่นี้ตัวแค่นี้
เออ เดี๋ยวมึงรู้เลย
เขาว่าระบบ report เขาดีมากกูกดไปกี่ล้านครั้งก็ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเกิดขึ้น
ไอ้เปียกยังไม่โดนแบนเลยไอ้ <laughs> กูทั้งทำคลิปด่าแล้วลงนู่นลงนี่ report แล้ว report อีกไอ้สัสกูเห็นไอ้เปียกยังเล่นเหมือนเดิม
ไอ้เปียก
<laughs> มึงจำได้ปะ
เปียกไง
เออ
มงคล
ไอ้เปียกยังอยู่เหมือนเดิมเลยไอ้สัส กูรีจนไม่รู้จะรียังไงอะ
เอาไงจ๊ะเอาไงจ๊ะบอล บอลจะเอาจากไหน
เราดูอีกทีปะฝั่งตรงข้ามเนี่ย
เราไปติ่มติ่มป่ะบอล เราเราต้องติ่มติ่มนี่
อ่า
ให้เราติดคุยกัน เฮ้ยบอล ซิกแทงห่ำมึงอ่ะมึงเห็นไหมเนี่ย
คุยไอ้เหี้ย
ซิกมันแทงห่ำมึงเนี่ยชึงชึง
มึงก็ยิงไม่ถึงตัว มันใช้ซิกดาบของมึง
กูมีหางด้วยบอลดูดู
เดี๋ยว
บอลดูนี่ ดาวคะนองตึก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 
กูว่าตาย
เหมือนแมงทับปะ
ว่าเหมือนจระเข้หรือเปล่า
ทำไง จิ้มจิ้มบอลบอลดาบจิ้มหัว จึงจึง ตายนะมึงบอลแค่นี้ตายนะโฉบทีนึงอะตายเลยนะ
ว่าเราต้องไปหาเกมส้นตีนอะไรเล่นดีกว่า
บอกขวาเอาไว้
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบอลบอลไม่ได้บอลไม่ได้ออกซ้ายบอล
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไม่บวกไม่บวก หนีหนี
เข้าเมืองด้วยตรงนี้ ไอ้เหี้ย
ไปนี่ไปนี่บอลบอลบอล
ไปไปไป
ออกออกนู่นเลยออกนู่นเลยเออวิ่งวิ่งได้วิ่งได้ทะลุช้าหน่อย
ให้มันซัดกัน ให้มันซัดกันไป
ใช่
เราอย่าไปเก่งพวกเขาเก่งเยอะไป มันเก่งกันพอแล้วเราไม่ต้องเก่งหรอก
นี่กูเห็นตรงนี้ตัวหนึ่งบอล
กูก็เห็นแต่ถ้ามึงยิงปืนทุกกระบอกจะหันมาที่มึงเลย
เอาว่าวิ่งวิ่งเนียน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  บอลบอลบอลเราต้องเข้ากำแพงบอลวิ่งเข้ากำแพง
ไปไปไป
รอซ้ายก่อนบอลแล้วค่อยไปยิงไอ้เช่นนี้
ไปไปไป
เอาอย่างบอล หนึ่งแล้วหนึ่งสองสาม เอา
เฮียโป้
อีโปโป เราเนี่ยโป บอล ไอ้ไอ้นั่นสามว่ะเดี๋ยววงเข้าไหน บอลไปซ้ายบอลบอลออกหลัง
ก็มันยัดไปให้สุดอ่ะ ไอ้ตีนี้มันออกแล้วนะ
โอเควิ่งวิ่งขึ้นมาก่อนวิ่งมา บอลเอาไวๆนะ
โอเค
บอลหน้าแล้ว บอลกูได้ตัวหนึ่งทางซ้าย เออบอล ที่สามอีกแล้ว
ได้ ไอ้เหี้ยได้คนละตัวมันเยอะวะ
<laughs> ไอ้เหี้ยโคตรไก่เลยเรา